จะว่าไปแล้วนะครับไอ้ NVIDIA GeForce RTX สามสิบ Series เนี่ยก็เปิดตัวมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ใช้กันนะฮะเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยมันทะลุโลกเหลือเกินนะครับ เอาไปกักตุนกันซะขนาดนั้นนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยกลับไปมองการ์ดจอรุ่นเก่าอย่าง RTX ยี่สิบ Series แทนหรือว่าถ้าไม่ไหวกับ RTX จริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องกัดฟันไปเล่น GTX เลยด้วยซ้ำนะครับ แน่นอนว่าประสิทธิภาพมันอาจจะไม่ได้แรงเท่าการ์ดรุ่นใหม่ๆแต่ว่าช่วงเวลานี้ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่างบประมาณเนี่ยเท่าเดิมมันซื้อการ์ดได้แรงเหมือนสมัยก่อนไม่ได้นะครับ ก็ต้องก้มหน้าก้มตารับกรรมกันไปนะครับ แต่ว่าถ้าพูดกันถึงแค่ระยะเวลาแล้วเนี่ยก็ไม่แปลกนะครับ ถ้าเราจะมองไปในกลุ่มอนาคตอย่าง GeForce RTX สี่สิบ Series เพราะว่ากำหนดการอะไรต่างๆ มันก็จะเปิดตัวในปีนี้แล้วเช่นกันครับ แต่วันนี้นะครับผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ มันเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ข่าวต่างประเทศนะครับ ซึ่งเขาก็ระบุรายละเอียดอะไรต่างๆ ของการ์ดจอ GeForce RTX สี่สิบ Series ตัวบนมานะครับ อย่างเช่น สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นั่นเองนะครับ โดยที่ไอตัวที่ผมบอกตกใจเนี่ยก็คือการบริโภคพลังงานของเขานะครับ เขาเกริ่นมาว่า ถ้าจะใช้คู่กับ CPU ตัวท็อปเนี่ย บอกกันเลยนะครับว่า RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ คุณอาจจะถึงขั้นต้องใช้ power supply หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เลย โอ้โห หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นี่ มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย แล้วใครเป็นคนพูดครับข่าวนี้ข้อมูลก็โผล่มาจาก user ใน Twitter นะครับ ชื่อ Greymon ห้าห้าห้า นะครับ คนนี้เองนะครับ ก็เป็นนักปล่อยข่าวหลุดข่าวลือเกี่ยววงการ ไอ ที เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเขาเนี่ยก็มีประวัติที่ดีในการพูดถึง hardware component ก่อนที่จะเปิดตัวจริงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังคงเป็นข่าวหลุดข่าวลือเนาะแม้ว่าเขาจะเคยพูดแล้วเป็นจริงก็ตาม ก็ยังคงอยากจะให้แบบฟังหูไว้หูก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเขียนมาว่าไอ้การ์ดจอ Ada Lovelace ที่เป็น เอ ดี หนึ่งศูนย์สอง เนี่ยก็น่าจะเป็นตัวบนสุดนะครับ คุณเตรียมใจไว้ได้เลยว่าจะต้องใช้ power supply หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ โอเค กลับมาเข้าเรื่องการ์ดจอ RTX สี่ศูนย์เก้าศูนย์ กัน เดี๋ยวขอเล่าเรื่องกันสักหน่อยนะครับ ตัวนี้มันจะใช้ codename ว่า เอ ดี หนึ่งศูนย์สอง อย่างที่เขาว่าไปนั่นแหละครับ รายละเอียดตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ว่ายังคงวาดเป็นรูปเป็นร่างได้อยู่นะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของการเปิดตัวของเขานะครับ น่าจะเปิดตัวในช่วงของกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ เพราะว่าการเปิดตัว pattern เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ตัว Pascal นะครับ ตอนนั้นเปิดตัว สองพันสิบหก พฤษภาคมนะครับ Turing เปิดตัวกันยายน สองพันสิบแปด นะครับ และ Ampere เปิดตัวพฤษภาคม สองพันยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วรุ่นถัดไป Ada Lovelace หรือว่า RTX สี่สิบ Series เนี่ย ก็น่าจะอยู่ในช่วงกันยายน สองพันยี่สิบสอง นี่แหละ ถ้าอ้างอิงกับ pattern เดิมเนาะ แต่ยังไงก็ตามนะครับกำหนดการเปิดตัวอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าการเปิดตัวการ์ดจอรุ่นที่ผ่านๆมาในอดีตเนี่ย ตอนนั้นมันยังไม่เกิดเรื่องชิปหาย ยังไม่เกิดเรื่องชิปขาดตลาด และก็ไม่เกิดเรื่องโควิดไงครับ นั่นแปลว่า ปีนี้มันจะไม่เหมือนก่อนหน้านี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเป็นไปได้ที่วงการ ไอ ที เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยอาจจะมีการเลื่อนเปิดตัวการ์ดจอไปยกใหญ่เช่นกันครับ หรือถ้าจะมองอีกแง่เพื่อรักษา pattern เดิมนะครับ NVIDIA จะเปิดตัวในช่วงกันยายน สองพันยี่สิบสอง จริง แต่ว่าวางขายจริงเมื่อไหร่ไม่รู้ว่าผลิตไม่ทันอันนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาที่เรื่องของการบริโภคพลังงานมันสักหน่อยนะครับพอได้ยินในตัวเลข หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์แล้วเนี่ย หลายๆคนก็คงตกใจ ผมเองก็ตกใจเช่นเดียวกันนะครับ และอาจจะไม่เชื่อว่ามันเป็นความจริงนะครับ ข้อนี้ผมก็ไม่เชื่อเป็นความจริงเหมือนกันนะ แต่ถ้าเรามองย้อนไปในการ์ดจอรุ่นปัจจุบันเนี่ย ตัวท็อปของ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ย ก็ใช้พลังงาน สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ทำให้ power supply ที่ recommend ใช้คู่กับมันเนี่ย ควรจะมีกำลังไฟอย่างน้อย เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ และถ้าเป็นพวกตัว overclock จากโรงงานอย่างเช่น อาร์ โอ จี Strix อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ แล้วเนี่ย ก็ recommend power supply มาที่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์เลยเช่นกันนะครับ เพราะว่าคงกะมาแล้วนะครับ คนที่มีปัญญาซื้อการ์ดจอแบบซีรีส์ลงท้ายด้วย เก้าสิบ เนี่ย ก็คงไม่ได้ใช้ ซี พี ยู ขี้ๆอยู่แล้วนะครับ เขาคงจะใช้ ซี พี ยู ตัวแรงเหมือนกันนะครับ ทำให้บวกกันไปแล้ว Power Supply ต้องใช้ถึง แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แต่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์เนี่ย มันก็ยังคงห่างชั้นกันไกลนะครับ เมื่อเทียบกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ ที่ข้อมูลโผล่มาว่าต้องใช้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ถ้าข่าวนี้เป็นจริง แปลว่าไอตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ย มันกินไฟมากกว่ากันแบบเท่าตัวเลยนะ มาวิเคราะห์กันในมุมมองเทคโนโลยีสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือการเปิดตัวของการ์ดจอเจนใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย มันต้องมีค่า efficiency ที่ดีขึ้นนะครับ แปลว่าอะไร efficiency เนี่ย หมายความว่าถ้าสมมุติว่าความแรงเท่าเดิม การบริโภคพลังงานมันต้องลดลงนะครับ หรือว่าถ้าบริโภคพลังงานเท่าเดิม ความแรงเนี่ยมันต้องเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ความแรงเป็นยังไงเรายังไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้ากินไฟมากขึ้นไอ้แบบเท่าตัวแบบเนี้ย ความแรงมันก็น่าจะต้องมากขึ้นแบบเกือบๆเท่าตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่เราไปดูตัว CUDA Core นะครับ CUDA Core เนี่ยไอตัว สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยที่หลุดออกมานะ มันมากกว่า สามศูนย์เก้าศูนย์ เกือบจะเท่าตัวเลยนะครับ บวกกับตัวเลขบริโภคพลังงานแบบนี้แล้ว ก็น่าจะพอเดาได้นะครับ ว่าถ้ามันเป็นความจริงเนี่ยไอ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยต้องแรงทะลุโลกอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนเรื่องราคาเป็นยังไงนะครับ ให้มองตัว สามศูนย์เก้าศูนย์ ก่อนนะครับ สามศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยเปิดตัวมาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ว่าเป็นไงล่ะ ขายจริงล่อไปแสนกว่าบาทนะครับ ก็อย่างที่เห็นในช่วงที่มันพีคๆเนี่ย เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับที่เปิดตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ผมเชื่อว่าตัว สี่ศูนย์เก้าศูนย์ จะเปิดมาสูงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญอย่างแน่นอน เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า NVIDIA เนี่ยเขาได้เพิ่งลงทุนแบบหลักหมื่นล้านเหรียญเลยนะครับ ให้กับ ที เอส เอ็ม ซี เพื่อจอง processing node ตัวใหม่มาผลิตการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series นี่นะครับ และแน่นอนเขาลงทุนเยอะนะครับ ผลประโยชน์เขาก็ได้นะครับ แล้วก็ราคาใครต้องจ่ายครับ ก็คุณไงครับ เขาจ่ายเงินไปเยอะ เขาก็มาอัพราคา เอ็ม เอส อาร์ พี มาอัพราคาเปิดตัวการ์ดจอนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่า สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยไม่ใช่แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นแค่ราคาเปิดตัวนะ กว่าจะมาถึงมือผู้บริโภคจริงเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ สรุปแล้วนะครับ ผมคิดว่าไอ้ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ เนี่ยมันคงไม่ใช่การ์ดจอสำหรับคนทั่วๆไปนะครับ ต้องเป็นการ์ดจอสำหรับคนที่แบบเข้าเส้นระดับหนึ่งอ่ะก็คือคุณใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ราคาประมาณนี้ได้เนี่ยคุณต้องทั้งทำงานเอาการ์ดจอไปหาเงินได้ด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปเล่นเกมได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ใช่อะไรที่แปลก เพราะว่าเป็นคอนเซปต์ของตระกูล เก้าสิบ อยู่แล้วครับ